สวัสดีค่ะ
พบกับ
รายการ
กินได้ไหม
ไม่รู้ EP.2 แล้วนะฮะ
วันนี้เรามาพร้อมกับวัตถุดิบที่ทุกคนต้องชอบแน่ๆ แล้วก็เหมาะกับเดือนกุมภาพันธ์ นั่นก็คือ
ช็อกโกแลตนั่นเอง วันนี้เราจะไปทำเมนูอะไรไปติดตามกันเลยค่ะ ไปกัน
นี่ฮะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เป็นวัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะฮะ เราจะมาทำช็อกโกแลตเย็นกินกัน
อะไรนะ
ช็อกโกแลตเย็น
ช็อกโกแลตเย็น
ช็อกโกแลตเย็น เพราะว่าช่วงนี้ร้อนเหลือเกิน วัตถุดิบของเราเลย มีนม ไม่ต้องดูเพราะเขาไม่ได้จ่ายอีกแล้ว มีน้ำตาล นี่จ้ะ เรียบร้อย
อ๋อ
ยอด นี่ผงโกโก้ฮะ ขาดไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีของตกแต่งแก้วด้วยนะ เป็นท็อปปิ้ง มีโอรีโอ แล้วก็มี พอเค พอเค ครับผม ฉีดเลย วิปปิ้งครีมนะฮะ อร่อย อร่อยจริง อ้าปาก เงยหน้า <laughs> สุดยอด ผมก็ชอบกินเหมือนกัน อร่อยจริงๆ ปลาไปแล้วหมดเลย
วันนี้เราจะมาทำเมนูช็อกโกแลตนมเหนียวกันค่ะ และวัตถุดิบของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยเป็นวัตถุดิบหลักที่เราจับกันได้ในกลุ่มนะคะ ก็คือช็อกโกแลตค่ะ ต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกเหมือนกันก็คือนมข้นหวานค่ะ และนี่ก็คือผงโกโก้นะคะ ที่เราจะใส่ลงไป มีนมค่ะ ซึ่งเมนูที่เราจะทำวันนี้เป็นเมนูเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำแข็งแต่ว่าอยู่ในตู้
ส่วนผสมของเราก็มีน้ำเย็น 40 กรัม เจลาตินแบบผง 10 กรัม นมสด 250 กรัม ผงโกโก้ 15 กรัม วิปปิ้งครีม 250 กรัม น้ำตาลทราย 40 กรัม นมข้นหวาน 50 กรัม และช็อกโกแลต 100 กรัม ช็อกโกแลตอันนี้ทุกคนจะใช้เป็นแบบกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ แต่ว่าเราชอบขมๆ เราก็เลยใส่ 70% ไปเลย โอเค ไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย
อันนี้เป็นวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะคะ ในส่วนของบัวลอยนะคะ จะมีน้ำต้มสุกค่ะ แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ช็อกโกแลตที่เป็นวัตถุดิบหลักนะคะ ส่วนของนมสดนะคะ ก็จะมีนมค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็จะมีอ่างผสมนะคะ แล้วก็มีจานค่ะ ที่ใส่แป้งไว้ เวลาปั้นเสร็จจะได้แป้งไม่ติดกันนะคะ
ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะทำโกโก้หนึบกันนะคะ ซึ่งจะใช้วัตถุดิบแค่ 2 อย่างเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ค่ะ วัตถุดิบอันแรกนะคะ ก็จะเป็นนมข้นหวาน 100 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีผงช็อกโกโก้ 50 กรัมค่ะ
ครับผม ต่อไปขั้นตอนแรกเราเอานมไปอุ่นกันเลยนะฮะ มาเลย เปิด ต่อไปเรารอนมร้อนกันนะฮะ ใส่เลยช็อกโกแลต เตรียมรอ เตรียมรอ ผงโกโก้ เราใส่ไปก่อน 2 ช้อน นี่ ปึ๊บ หก น้ำตาล ช้อนครึ่งพอ
บอกแค่ไปสอง พูดหก
6 7 8 ไม่เป็นไร เลียว ช็อกโกแลตมานะครับผม เดี๋ยวเราเอานำเข้าไมโครเวฟ แต่ว่าเวฟไม่เกินนาทีหนึ่งพอ เดี๋ยวไหม้แล้วกินไม่ได้นะฮะ
เอาละค่ะ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนวิธีการทำแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเทนมข้นหวานใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ อันนี้คือนมข้นหวานล้วนเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำเอาช็อกโกแลตนะคะ ไปละลายช็อกโกแลตเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ เราก็จะเทใส่อันนี้เลยค่ะ ทุกคน นี่ขนาดยังไม่ทำคือน่ากินมาก ใส่ไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่อีกสักซองหนึ่ง เพราะว่านมข้นเราเยอะมาก อีกซองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการคนกันค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ง่ายมาก คนเลยจ้า
ขั้นตอนแรกก็จะเอาน้ำเย็นใส่ผงเจลาตินลงไป คนให้เขาแตกๆตัวนะ แล้วก็ทิ้งเขาเอาไว้สักแป๊บหนึ่ง ถ้วยหรือภาชนะที่สามารถผสมได้มา แล้วก็ใส่นมสดลงไป ตามด้วยผงโกโก้ ผงโกโก้นี้เราใช้เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะทุกคน นี้คนให้เขาเข้ากันก่อน โอเค เมื่อเขาเข้ากันดีแล้ว ก็เติมวิปปิ้งครีมลงไปเลยจ้า ตามด้วยนมข้นหวาน และน้ำตาลทราย แล้วก็คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ โอเค เมื่อคนผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพาเขาไปขึ้นตั้งไฟนะทุกคน ไปตั้งไฟกัน
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอานมข้นหวานของเรานะคะ ไปเข้าไมโครเวฟค่ะ สัก 30 วินะคะ เพื่อให้นมเนี่ยมันพออุ่นๆ แล้วก็เหลวกว่านี้นิดนึงนะคะ ค่ะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะเทเป็นผงโกโก้นะคะ แต่ว่าจะเทใส่อันนี้นะคะ ใส่ตะแกรงอันนี้ แต่จะค่อยๆเทนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะคะ คนเลยนะคะ หนืดขึ้นนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันจะหนึบอย่างนี้ มันจะหนึบมาก เสร็จแล้วเราจะไปใส่แรปพลาสติกกันนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเทลงบนแรปกันนะคะ
จ้า
เสร็จแล้วนะคะ ก็พับเลยค่ะ พับ จึ๊บ นี่ทุกคนจะได้แบบนี้นะ เหมือนกะละแมเลย เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะ
ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แล้วก็เทน้ำต้มสุกลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ผสมแป้งกับน้ำให้เข้ากันค่ะ เราก็นำแป้งมาปั้นเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็ทำให้แบนค่ะ แล้วนำช็อกโกแลตใส่เข้าไปในตัวแป้งนะคะ เสร็จแล้วห่อช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็นำแป้งส่วนเกินออกนะคะ ทำแบบนี้จนแป้งหมดนะคะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราไปต้มน้ำค่ะ เพื่อต้มบัวลอยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่บัวลอยลงไปทั้งหมดเลยค่ะ รอจนกว่าบัวลอยจะสุกนะคะ
ไป ปรึ๊บ เทยังไงให้ไม่หกก่อน คนให้ทั่วนะฮะ เพราะเดี๋ยวว่าจะได้กลมกล่อมเข้ากัน ปึ๊บ ร้อนพอหรือเปล่า ช็อกโกแลตที่เราไปเวฟนะฮะ เดี๋ยวมาตกแต่งแก้วกัน นี่ จุ่มไปเลย
ทีนี้เราก็ตั้งไฟเลย ต้องให้เขาเดือดนะทุกคน ต้องให้เขาเดือดแบบเดือดผุบๆขึ้นมาเลย เราถึงจะใส่เจลาตินลงไป ใส่ลงไปเลยนะ พอยกเขาลงจากเตาเสร็จนะทุกคน เราก็ต้องคนเพื่อให้เขา cool down ไม่ให้เขาร้อนโอเค จากนั้นเราก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป เสร็จแล้วเราก็คน โอเค เราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ช็อกโกแลตโอเคแล้ว จากนั้นเราก็จะมากรองกันนะทุกคน กรองเขาโดยใช้นี่จ้าตัวกรอง แล้วก็กรองเพื่อความเนียนของมูสของเราด้วย โอ้ยช็อกโกแลต เต็มก้นเลยอะ นี่พอเรากรองเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราต้อง cool down เขาโดยการ นี่ เอาน้ำเย็นมา แล้วใส่เขาลงไป แล้วก็คน ให้เขาเย็นตัวลง
โอ้โห สีมือว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งกันต่อ แต่งด้วยป๊อกกี้โรยข้างๆนะฮะ เรายังไม่แปะเราโรยเลย
อย่าฟ้องเมียมึงแม่ตัวผู้หญิงเนี่ย แอบคน
เราตกแต่งแก้วเรียบร้อยนะครับผม ดู <laughs> ไหลขนาดนี้เชียว เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำกันเลยนะฮะ แป๊บ
พอบัวลอยลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ แล้วก็นำใส่จานพักทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาต้มนมกันเลยค่ะ ก็คอยคนไว้นะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้นมไหม้ค่ะ พอนมเดือดสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ
นี่เราแช่แล้วนะคะ อันนี้หลังจากแช่1 ชั่วโมงนะคะ ก็มาแกะออกกันค่ะ เมื่อกี้เราได้แกะไปแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เอาใส่ในถาดอันนี้นะ เราโรยผงโกโก้ไปแล้วนะ นิดนึง ให้มันปั้นได้ง่ายๆหน่อยนะ แล้วก็ ปั้นเลยค่ะ จับมาเป็นก้อนๆตามใจเราเลยนะ แล้วก็ปั้น
แท้นี่ค่ะนมเหนียวของเราก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะคะทุกคนทำง่ายนิดเดียวไปทำตามเรากันได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อร่อยไม่ต้องง้อร้านเลยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ กินไปเลยทั้งอัน หนึบ เพื่อนๆสามารถนำสูตรไปทำตามกันได้นะคะ
อ่ะทีเด็ดเลยนะฮะตอนนี้ เสียบแท้ อ่ะชิมกัน ไม่มีช้อนนะฮะ อย่างนี้เลย อร่อยเลยวิปครีมอ่ะไปกินเลยว่านั่งทำตามก็ได้นะ วิปครีมดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะทุกคนมูสช็อกโกแลตของเราเป็นไงบ้าง หน้าตาน่ากินไหม คือจริงๆมูสช็อกโกแลตอะสามารถโรยผงโกโก้ลงไปได้ด้วยนะทุกคนแบบว่าล่อนใส่หน้าเขาลงไปก็จะแบบเพิ่มความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แต่ว่าเรายังไม่ใส่ลงไปเพราะว่า จะใส่ก็ต่อเมื่อ เราใส่จัดใส่จาน แต่ว่านี่เราชิมอย่างนี้ให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ดูนะนี่ ว้าว ดูสิทุกคน น่ากินไหม อร่อยอ่ะ เข้มกำลังดีเลยทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากนำสูตรเราไปลองทำก็ทำได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe เฮ้ย กด Subscribe
เฮ้ย ถูกแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ